ให้ระวังรักษาสุขภาพไง
ครับ ก็เป็นสูตรเลยนะครับว่าถ้ามีอากาศเปลี่ยนแปลงร้อนบ้างหนาวบ้างฝนตกบ้างนะฮะ พักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารไม่มีประโยชน์ อะไรพวกนี้นะฮะความอบอุ่นของร่างกายไม่เพียงพอก็จะทำให้เกิด โรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายโดยเฉพาะโรคหวัด ครับโรคหวัด 2009 นี่ก็เหมือนกันนะครับก็ขอให้ประชาชนของเรานะฮะยังต้องระวังตัวอยู่นะครับนะ พักผ่อนให้พอ สร้างความอบอุ่นให้ร่างกายนะฮะนอนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์กินของร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆนะครับอะไรถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปจับไปแตะต้องเพราะว่ามันจะอาจจะติดเชื้อเข้ามา อันไหนที่ มีคนกลุ่มมากนะคะเช่นโรงหนัง เช่น ร้านเกมเช่น ที่ชุมนุมกันนะฮะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อทาง จามไอพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรณรงค์นะเด็กโทษนะ บอก อาจารย์นี้มาหาเราเพราะนั้นถ้ามีความจำเป็นที่จะต้อง ให้ล้างมือก่อนหรือใส่มาสก์ก็จะเอาตรงนี้ ครับ ถ้า อ๋อครับ ครับ ครับหมอปรีชาเขาเชี่ยวชาญทางนี้นะเขาดูแลหมอโรคหัวใจเด็กน้อยนะ
เดี๋ยวรอตรวจเนาะให้เขาสั่งการดูคิวให้หลวงพ่อก่อนนะ
หมอเขาก็ดูแล
ไปเจาะเลือดมาแล้วนะตัว
กี่กรัมอ่ะ อุ้ย เลี้ยงเก่งเลี้ยงเก่ง โอ้ยก็
เรียงเกียงค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มา คนละ
อายไว้
เลย เยอะเลย
ไม่ได้อะ